ครับแล้ววันนี้เราก็จะพามาดูที่ตลาดปากคลองตลาดอีกรอบ เดี๋ยวมาดูนะฮะว่า เขาขายดอกไม้เยอะๆเขาขายกันยังไง นี่ดอกดาวเรืองนะโอ้ดอกดาวเรืองนี่เยอะมากเลยสวยๆทั้งนั้นเลยดอกไม้ในนี้ขึ้นชื่อเลยก็คือ ตลาดปากคลองตลาด เดี๋ยวมาดูกัน ข้างหน้าก็จะมีซุ้มพระพุทธรูปให้คนช่วงสงกรานต์ก็จะมีจัด ซุ้มดอกไม้ สำหรับให้คน มาไหว้รดน้ำสงพระนะครับ โอ้นี่ดอกไม้เป็นหลากสีอย่างสวยเลย นี่ดอกมะลิ โอ้ สวยๆทั้งนั้นเอง ดู สวยมากนะครับ โอ้นี่ดอก ดูดอกกล้วยไม้นะกำละ12 บาทเองแถวนี้จะถูกเพราะว่าแถวที่บ้านขาย กำละ25อันนี้กำ12 บาทถูกเป็น เท่าตัวเลย ดูดอกมะลินะฮะ ดูดอกมะลิ เขาจะทำกันขายกันเป็นลิตรลิตรละลิตรละ โอ้นี่ มีทั้งดอกสดดอกแห้งแล้วก็มีทั้งพลาสติกแต่ส่วนมากก็จะเป็นดอกไม้สด นี่นะ มากันเป็นอย่างนี้เลย เส้นละ20 บาท ดูนะนี่คือดอกเป็นพวกพลาสติก ร้อยอย่างสวยเลยนี่เป็น นี่ดอกดาวเรืองเขาก็จะร้อยกันเป็นพวงพวงไว้สำหรับ คนซื้อไป บวงสรวงไป ไหว้พระ ดูนี่คือดงของดอกไม้นะ ดูนะ โอ้สวยละลานตาเลยยังสวยงามเลย ดูนะฮะนี่มีแต่ดอกไม้ทั้งนั้นนะร้อยกันสดๆให้เห็นนะ ดูนะ นี่ดูนะฮะ นี่ก็จะมีนั่งกันร้อยกันแบบ ให้เห็นกันเลย ดูนะฮะพวงละ10 บาทพวงอย่างใหญ่เลย โอ้โหนี่ สวยมากเลยนะ
ทำได้ค่ะไปแล้วเดี๋ยวใครโทรมาบอกแม่นะ
นี่ฝีมือการร้อย สวยมากเลย มะลิหอมพุ้งพิงมะลิหอมพุ้งพิง นี่ข้างในยิ่งถูกนะกำละ10 บาทดอก กล้วยไม้ ดูนะฮะ มีทั้งของ ไหว้ หมากพลูทุกอย่างมีพร้อมเลย โอเคนะฮะเดี๋ยววันนี้ จากที่ทำงานอยู่ก็แวบมาหาถ่ายดู ชอบ การเดินดูตลาด โอ้นี่ ดูนะนี่คือวิธีการได้ทำห่อหมากพลู แพ็คกันห่อกันเห็นเลย ยังจะทำเป็นโรงงานเลย <laughs> โอเควันนี้พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมาล้างพามาเดินดูใหม่